พักไปสองสามวัน
ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่รันแรกที่ผมเล่นกลับมานะครับพอดี
งานที่ตั้งใจจะเล่น กลับมาละ
รอบแรกผมไม่ได้อัดเอาไว้เนี่ย
พร้อมอยู่แล้ว อุ๊ยอืม อุ้ย อืม หนึ่งสอง สาม เอาไปเต็มเต็ม ยืนโป๊ะโป๊ะ อืม กับลืม รับหนึ่งสอง เปลี่ยนออก เอามา กดทีหนึ่ง ออก อุ๊ย ลืมจังหวะ โอเคโดดขึ้นไปข้างบน หิวแล้วกัน ปิ๊งกด ปิ๊งกด ลบ อีกทีหนึ่ง อืมอืม ชาร์จหนึ่งสอง สามพอดิ้งทัน อืม กดสองเล่นเอาเลือดนิดนึงถอย ลบ หนึ่ง อืม อืม โอ้โห เติมโลอยู่ นี่ โอ้โห หลบ ไม่ไปติดกำแพง นิดนึงปึ๊บปึ๊บ โอ้โดนหลอก ต้องเล่นจนกว่าจะมี ลบ โล กด กดขั้นสองอุ้ย หลบ โดดชั้นสอง หลบอีกทีหนึ่ง รอแฟรี่อย่างเดียวไม่ต้องรีบ กัน กันกัน กันหนึ่งกันสอง กันหนึ่งกันสองถอย เอ้ยออกท่านี้บ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะการง่ายดี กดเรื่อยๆกดเรื่อยๆกัน ลบ ลบอีกทีนึง กลับขึ้นไปอยากรีกลับขึ้นไป ปิงหลบ กดโล่รอ กัน อือหือ ท่าแม่งหน่วงแบบ มันหน่วงท่าจนแบบ อืม อุ้ย โอ้ยฉีติดนี่หว่า การหนึ่ง การสองสาม หนึ่งสองลบโอ้โห อุ้ย โอ้โห แม่ง โดดผิดจังหวะอีกแล้ว โอ้โห ให้กันไม่ทัน โอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ย มันพลาดแล้วมันพลาดหมดเลยเหี้ย โอ้โหแม่ง เอาอีกแล้ว โอ้โอ้ยโอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วไอ้สัส โอ้โหไปเรียกทีเดียว โอเค แม่งเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แบบวันแรกที่สู้กับแม่งจะผ่านจะผ่านแล้วก็ผ่านอย่างเงี้ยอย่างนี้ตลอดเลย แล้วก็ทิว ลงมา แป๊บนึงนะทุกคนสายเข้าอ่ะ ก็แยบซะเยอะเลย อืม เฮ้ย อุ้ยไวไปหรอ อุ้ยลืมอีกแล้วมีอีกทีนึง ขอลบก่อนแล้วกันนะ อืม เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะมาทำตัวอย่างนี้ นี่ อืม เอาลบก่อน โอ้โหดูมันทำดูมันทำ ลงไปนอน อุ๊ยอื้อหือ อีกแล้ว โอ้โหอะไรอย่างนี้อีกแล้ว กินก่อน อะไรอย่างนี้อีกแล้วกู สะดุ้งเลยเมื่อกี้นี้ พลาดอยู่ท่าเดียวจริงๆนะตอนนี้ ไม่ต้องมารับบ้างไม่งั้นมันไม่ลด ต้องทำเลือดหน่อย อ่ะท่าใหญ่ อุ้ย อยู่ไปอยู่ใกล้ไปอยู่ใกล้ไปอยู่ใกล้ ตาย อุ้ย โอ้ย โลกโลกโลกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวใจเย็นใจเย็น อีกแค่ทีเดียวจบเลย ตายเหี้ย ไอ้แพ่ไอ้เหี้ย ฟิกเชอร์นบไอ้สัตว์ใครจะฟิกก็ฟิก